และนี่คืออีกหนึ่งราชินีลูกทุ่งในตำนานพุ่มพวงดวงจันทร์
ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียใจนะคะที่ได้โดนคำปฏิเสธออกมาว่าทำใจเถอะเรามีลูกแล้วมีครอบครัวแล้วคิดว่าแฟนๆก็คงไม่รับเท่าไหร่แต่งั้น หนูทำเองก็ได้ ก็ตกลงก็โทรไปหาอาจารย์คนที่แต่งเพลงประจำเนี่ยค่ะก็ปรึกษากันแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงถ้าทำออกมาจะไม่โดนฟ้องเหรอไม่โดนนั่นนี่หนูก็บอกคำเดียวหนูไม่รู้หนูไม่รู้ก็เลยกลายเป็นรู้หนูไม่รู้ออกมา
วันนี้ไม่ว่าพุ่มพวงจะอยู่ณแห่งหนใด ราชินีลูกทุ่งคนนี้ก็จะคงอยู่ในใจของคนไทยตลอดกาล
ขอโทษทีโทษทีโทษที ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนก็เฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดยิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้ เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียว ฉันมาแม่จะเชียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนก็เฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดยิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควง ขอโทษทีที่ไปชอบของห่วง ถ้าไม่ทวงเห็นจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวหนูไม่รู้ ว่าแฟนมีแค่หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ ก็หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ โอ้ยหนูไม่รู้ หนูไม่รู้
อืมอืม ก้ม หัวเราะอะไร แนนหัวเราะอะไร
ค่ะ
หัวเราะอะไรจ๊ะ
หนู
สารภาพมา คิดใช่
หนูร้องผิดค่ะ
อ่า
ร้องผิด ลืลืมว่าต้องร้องค่ะ
อ่าสารภาพผิดลดโทษไปให้แล้วครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลยเอาแล้วก็พอลืมว่าตัวเองต้องร้องแล้วก็ไปร้องท่อนเพื่อนด้วยค่ะ
อืม
มาดแมนสุดเสียงนิดนึงแล้วก็
อ่าใช่
แล้วก็
แล้วไงดีต่อนะตอนนั้นน่ะ ยังไง ไปไปสนามบินเดียวกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
แล้วแล้ว ควบคุมสติอยู่ไหมแต่ว่า หน้าหน้าตาจับได้นิดๆนะว่า
น่าเสียทรง
หน้าหัวเหวอนิดๆ
ก็คือว่าหนูเหยียบกระโปรงตัวเองอะค่ะ
เอา
แล้วแบบว่าเหยียบชายแล้วแบบมันแอบเห็นนิดนึงแล้วหนูก็เลยแบบ
โอเคโอเคโอเค
สติหลุด
เวิร์บเงิบเออไอ้พวกนี้พวกของประกอบนี่ก็
ค่ะ ใช่ใช่ไม่แต่คือคือความจริงมันไม่ผิดที่ชุดเพราะว่าคือพี่เขาให้หนูซ้อมเดินแล้วแต่หนูไม่ได้ซ้อมเดินนะคะ
น่าห่วง อ้าวทำไมไม่ซ้อมอ่ะ
ก็คือเหมือนหนูทำสีผมแล้วก็แต่เปลี่ยนชุดแล้วก็แบบ แล้วก็
ไม่ได้
แล้วก็เลย
ไปใช้เวลากับการทำผมเยอะอะไรอย่างนี้
ก็ใส่ชุดคนสุดท้ายอะ
อ๋อ
มาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เลยไม่ได้ซ้อม
โอเคนั่นก็เป็น อ่ะใช่ไหมก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งต่อไปเรา เวลามีอาชีพจริงๆเราก็จะรู้ว่า
ค่ะ
การ แต่งหน้าคนสุดท้ายเป็นยังไง นี่แหละ เคยพี่เคยแล้ว แต่งหน้าคนสุดท้ายแต่งตัวคนสุดท้ายเฮ้ย ทำไมไม่แต่งก่อนนะกำลังจะขึ้นก่อนด้วยซ้ำนะอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนั้นก็อยู่ที่การจัดการ ให้คะแนน ตัวเองมาซะโดยดี
ไม่ไม่กล้าให้เหมือนกัน
ไม่กล้าให้เหรอ
โอ้ย
เมื่อกี้สิบเอ็ดแนนเฮ้ย
แต่ก็
ไม่เลวร้ายขนาดนั้นไม่เลวร้ายขนาดนั้นหรอก
อ๋อค่ะ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ
นี่
ว่าเป็นครั้งแรกที่หนูลืมเนื้อ <laughs> แบงค์ไปเลยแบบเอ๊ะอะไรไงต่อดีอะไรเงี้ยลืมท่อนลืม
แล้วแล้วมุก มุกสติ เสียไปด้วยไหม งงไหม
แป๊บหนึ่ง
งง แป๊บหนึ่งฮะ
แต่ไม่ไม่
แต่ไม่
ก็
ก็ไม่
ก็ดึงกลับมาได้อยู่ค่ะ
มี มีเอ๊ะไหมมีเอ๊ะ
มีมีค่ะ
มีหันหน้ามา
นะ
ค่ะหน้า
มองแบบทำไมไม่ร้องเอ้าเอ้าเอาต้องร้องเหรอ
อืม
เออหันมามองกันนิดนึง
เขาเรียกว่านักร้องเป็นอาการโกะ ของแนนครูใหญ่ให้ B บวก
ค่ะ
ครู Voice ให้ B ครู Dance ให้ A ครู Acting ให้ A
โอ้
พี่ดีตัดคะแนน เหลือ C บวก รวมแล้วได้ B บวก
ค่ะ
ไม่แย่หรอก พี่ดีตัดคะแนนที่ร้องผิด เอ่อ หนุ่มมุกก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 ุก สนุกไหม
สนุกค่ะ
สำราญบานใจหน้าตาก็ร้องแบบมีความสุขดีนะ
สำราญบัน
ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนแจกโจทย์ถึงได้หัวทิ่มหัวตำกันนักนี่ก็ทำได้ทุกคน นี่ก็ทำโอเคนะ สนุก ร้องได้เหมือนอย่างที่อยากได้ไหม
ก็ คิดว่าเหมือนค่ะ
แสดงว่าอยากได้อย่างนี้
ก็ครูครูบอกว่าให้แบบออก ออกเป็นแบบขึ้นจมูก
พูดเต็มปากเต็มคำ
ครูบอกว่าให้
อุ้ย ทำไมปากกามันถึงได้ อ่อนแอขนาดนี้แค่จะแค่จะชี้เฉยๆ
เอาแล้วกัน
พูดเต็มปากเต็มคำอย่ามา
ก็ครูบอกว่าให้ร้องขึ้นจมูกอะค่ะ
ขึ้นจมูก
ให้แบบเป็นเสียงเต็ม
อืม
เพราะว่าทุกทีหนูจะเป็นลม
ขอบคุณจ้ะ แต่ก็โอเคนะทำได้ดีให้คะแนนมา
ให้ บี ค่ะ
ฮะ
ให้ บี ค่ะ
ให้ B ครูใหญ่ให้ A ครู Voice ให้ A ครู Dance ให้ A บวก ครู Acting ให้ A พี่ดีให้ B บวก รวมแล้วน้องมุกได้ A จ้ะ อ้อมแอมอยู่นั่นแหละ อ่ารายการต่อไป